ทำเร็วมาก ขายกล่องเท่าไหร่เลยพี่
กล่อง25ครับผม
ครับผม
ฮัลโหลครับ
โอเคครับ ครับครับครับ
หวานเอ้ยเค็มอย่างเดียวนะครับ ขนมหวานเดียวนะครับ
เอารวมเลย
รวมเลยครับครับผม
ปั๊บปั๊บ เชือบ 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 เร็วกว่านรก
พี่ฝากซื้อกล่อง
เอาไส้ไหนไส้เนี้ย
รวมก็ได้
ครับ
เอารวมอีกกล่องนึงนะพี่
ครับผมหวานหนึ่งรวมหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ขายใหญ่ประตูน้ำก่อนเดี๋ยวก็จะพังร้าน ได้แล้วครับผม โอเค5 บาท ครับผม
ลืมไซส์เลย ก็เรียกขนมอะไรพี่
ขนมเบื้องครับ
ขนมเบื้องนะครับ
ได้ยัง
เดี๋ยวนะครับพี่ ของพี่กี่กล่องนะสอง
ไม่ทำให้แล้ว
ทำแป๊บเดียวแป๊บเดียว
และ
ร้านนี้คุณพี่ก็รู้อยู่
ว่าชอบ อันนี้มีแต่ไส้เค็มหมดเลย
มีเค็มหวานนะพี่ ของพี่สองกล่องหรือสามนะเมื่อกี้
10
10 กล่องเลย หาเมียเพิ่มไม่ได้ครับมันเลยอย่างนี้แหละช้านิดนึง หัวเราะหัวเราะ ลูกอยู่บ้านครับผม ใช่ เรียบร้อยจ้ะ
ได้ของเธอด้วย
แป๊บเดียวเดี๋ยวลงเตาได้เลย
สา ปีเลย สาไปเดินมาชั่วโมงนึงอ่ะ
โอ้ย เดินอีกหน่อยเป็นไรอ่ะ
เดินอีกหน่อยเขาไล่ออกแล้วล่ะ
ตัดเงินเดือนไง
ถ้าเดินอีกหน่อยเขาคงจะไล่ออกอันนี้มัน
ใช่ไหมครับ
บ่ายครึ่งแล้วไหม
เอาหวานมาเลยหรือว่าผสมฮะ
ผสม
ผสมเนาะกี่กล่องนะคนละกล่อง
กล่องเดียวพอกินด้วยกัน กินหมดเนาะ
กินหวาน
คนละกล่องเลยเดี๋ยวมันจะไม่อิ่มนะ
หรือว่ากินหวานงั้นเอาหวานหมดได้ไหม เพราะยี่เป็นคนกินหวานไม่กินเค็มก็หวานหมด
หวานหมดเลยฮะหวานยังมีอยู่ครับ
ยี่กลัวใครพี่แหม่มกินเค็มนะ พี่ไม่กินเค็ม
หวานหนึ่งผสมหนึ่งไหมหรือว่าไง
ไม่เอาหวานกล่องเดียว
กล่องเดียวเลยใช่ไหมครับ
กล่องเท่าไหร่คะ
25 3 กล่อง 100ฮะ
พี่แหม่มมี2 บาทไหมไม่ต้องอันนี้แถมพิเศษขอ2 บาทไม่ต้อง เอา2 บาท
ต้องทำไมหรอกก็นั่นไงเอาไว้หน้าบาทเขา
เราขอ2 บาท แข่งจะเอาเศษทำไมเราเอาเศษมาทีไม่ต้องเอาเศษไป
มัน ก็ไม่หมด
ไม่หมดแล้วพอแล้วขนาดเก็บไปไม่ต้อง น้องมาถ่ายทำวิธีการทำเหรอ
จะ
ใช่ครับ
ทำ VTR ครับ
ไงช่วยลบเสียงพี่นิดนึง
ส่งต่างประเทศ
<laughs> ผมไม่ได้ถ่ายพี่เลยครับ
ไม่เป็นไรช่วยลบเสียงพี่นิดนึง ไม่ถ่ายพี่ไม่เป็นไรลบเสียงเลย
เดี๋ยวบอกค่าตัวพี่แพงนะ
<laughs>
เจ้าพ่อ YouTube มาเองเลยวันนี้
ครับผม
เจ้าพ่อ YouTube มาเอง
ครับ เดี๋ยวเราไปตัดหน้าน้องอ้ำใส่อีกก็โอเค
ผมถ่ายติดพี่นี่พี่ฟ้องนะบอกไว้ก่อน
ครับไม่ผมเราไม่ฟ้องครับผม
นี่ดีออกจะได้ดังโอ้
พี่เอาครีมออกเดี๋ยวครีมเข้านะ
มันเยอะมันเยอะเอาออก
จ้า
นี่คือไส้อะไรพี่
อันนี้คือไส้ฝอยทองครับผม
อ๋อ
ครับ จ้าพี่
มีเจ้าของ
ได้เลยจ้ะ
เอาอันใหญ่
โอกินเลยป่ะจ๊ะ
ทำเองใช่ไหม
ก็รู้อยู่มาร้านเนี่ย จะได้ไวพี่ช่วยน้องหน่อย อย่างนี้ไม่มีคนช่วยจ้ะ
ไอ อันนั้นกฐินหรือว่าอะไรครับ
อะไรนะครับ
ที่เงินอะที่ห้อยห้อยอยู่นะ
อ๋อครับผมครับ
วัดไหนอะพี่
อ๋อนั้นพระป่าครับผมวัด
อ๋อ
ที่บ้านอยู่โคราชจ้ะนะวัดสุทธาราม
เดี๋ยว ช่วยทำบุญ
ครับอนุโมทนาบุญครับ
ครับ
จะได้รวยเหมือนลูกค้ามั้ง
นี่ รวยไม่เป็นลูกน้องเขาพี่
ครับโอ้ยนี่แหละคนลูกน้องเลยเขาจะรวย ถามคนรวยมั้งสิ
<laughs> นี
เขาต้อ่งไปเป็นลูกน้องเขาก่อนถึงเขารวย
ถูกต้อง พี่เอกสั่งยัง
จ้าพี่
สั่งยัง
และอย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่พี่
อันนี้กินละ10 บาท6 ชิ้น50ครับผมอันนี้เป็นขนมเบื้องโบราณครับผม ใส่น้ำอมฤตครับผม
สั่งแล้วพี่ สั่งหวานหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวให้ขายใหญ่ประตูน้ำครับเดี๋ยวก็จะพังร้านครับผม <laughs> จากขอบคุณมากครับ จากขอบคุณมากค่ะ รวม1หวาน1นะครับผม
ครับผม
เป็นเค้กขายไง
กล่อง25จากคุณพี่3 กล่อง 100จ้ะเอา3 กล่องเลยไหม
ขาย เขาขายเป็นชิ้น
เอาเป็นเท่าไหร่คะ
เอาได้ตั้ง30 ชิ้นเนี่ย
เอาไป15 บาทจะ4 ชิ้น
อ่าได้
จะขายปลีกขายส่ง แป๊บนึงค่ะพี่เดี๋ยวน้องขายให้ปกติน้องไม่ขายถ้าไม่สวยค่ะ
เขาเอา เขาเอาไปกินไม่ได้เอาไปเยอะจัดเกินกินไม่หมดนะคะ
เอาได้ค่ะได้ค่ะค่ะ ร้านนี้มี <laughs> ขายหมดแล้วครับพี่ทำตัวเหมือนขายดีแค่นั้นแหละแป๊บนึงค่ะ
เอาไปกินเองไง30ก็ไม่หมด
อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นเค้กครับผม ขนมโดเรมอนครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้นะ
ใช่มันทำไม่ทันครับผม
ต้องหาแฟนเพิ่มอีกสักคนมาช่วย
ต้องหาเมียเพิ่มอย่างเดียวครับผมร้านนี้
วันนี้มีสองอาหารอีสานนะ
<laughs> ทำไมรู้ใจอย่างนี้
บริหารงานให้ดีนะฮะ
โอ้ย
ขนมโดเรมอน
ขนมโดเรมอนครับ
ใส่ถุงนี้ก็ได้เนาะ
ปกติทำ
ใช่ค่ะ
พี่เดี๋ยวมันจะ
แล้วไม่ต้องพี่ใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่อย่าไปซีเรียสบ้านเราขยะล้นโลกแล้วล่ะ
ขยะมันเยอะไงก็แหม
เอาเพิ่มไป
ครับ
อุตส่าห์
อีกสักถุงมันจะเป็นไรไป
เนี่ยถ้าคิดแบบพี่นี่ประมาณ100 ล้านคนนี่ก็ ล้นโลกเลยนะพี่
ล้นล้นล้นเมืองไทยแล้วขยะ
ขอบคุณมาก บ้านเรารวยครับเมื่อก่อนใช้ใบตองแล้ว
ค่ะ
ใบตองเนี่ยปลูกไม่ทันนะ
<laughs> ใบตองแพง
เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนเดียว
ใช่ครับ
อะไรนะ
คนรวยส่วนใหญ่จะอยู่คนเดียว
คนอะไรนะ
คนรวยส่วนใหญ่จะเป็นคนขยัน
ใช่ไหม
อ๋อ
แต่คนขยันทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นคนรวย
อ้าว
นี่
แน่ เออคิดได้
ดูกรรมกรก่อสร้างไหม
สตันไป 3 วิ
เออ
ดูกรรมกรก่อสร้างเลยขยันไหม
อ่า
เออ
ทำไมไม่รวยอ่ะ
แล้วรวยเออ
อันนั้นขยันเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
อย่าไปดูถูกเขานะ
เขาไม่ใช่หัวไง
เขาเรียกว่าขยันผิดที่ผิดเวลา
นี่
นี่
มันมีคำตอบอีก
นี่
เพราะอะไร
เออ ต้องพูดเนี่ย
เกษตรกรขยันไหม
ขยัน
ทำไมเกษตรกรไม่รวยอ่ะ
เพราะโดนพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบ
เพราะเครื่องมือที่เราทำอยู่เขาเรียกว่ามันไม่รวย พูดไปพูดไปพูดที่ขายตรงนะ
เออว่ะพี่
ทำไมไม่ไปช่วยชาวนาบ้างเนี่ยโอ้ยนะ มีแต่เอ้ยสงสารชาวนา พอขึ้นเกวียนละ15,000นะบ่นแล้ว ขายอะไรแพง
พี่วันหนึ่งได้กำไรกี่บาทเนี่ย
ก็3-4 พันได้ครับผม
ผมลาออกมาเป็นลูกน้องพี่นะ ผมขอวันละพันก็พอ
ครับ มันเมียเยอะครับผมจะอิจฉาไหมครับ
โอ้โห
ได้มันได้เยอะครับ
ต้องขยันอย่างนี้ไง
นี่ขายเป็นชายวะเนี่ย
ทำแต่แฟนขายอย่างเดียวครับผม
โอ้โหสุดยอด
เรารับแต่ผู้หญิงครับไอ้ผู้ชายเราไม่รับ
มันอยู่ที่ทำเลด้วยนะเว้ยขายเนี่ย
งั้นเดี๋ยว อ่ะ
อยู่ที่ทำเลด้วยนะ
ได้ใช่ถ้าทำเลดีขายถ้าหน้าตาดีขายดี
แสดงว่าของพี่แกไม่อร่อยเลยใช่ไหม
พี่เขาได้ลีลา
ครับ
ลีลาดี
พี่เขาได้ลีลา
ลีลาดีเมียหลายๆคน
อันนี้พี่ขายได้กำไรวันเท่าไหร่นะ
จะเป็นไง
วันละ3000-4000
ถ้าพี่เขาไปขายพันหน้าพันทิพย์งามไอ้ประตูน้ำนี่อาจจะประมาณวันละหมื่นนะ
หมื่น
สำคัญว่าทำพันหรือเปล่า
เออ
พี่ต้องจ้างผมเนี่ย
ได้เมียเพิ่มแน่ว่า
มันมีสาขาเดียวที่พูดเนี่ยมีอีกหลายสาขา
บอกว่า ซื้อขนมเบื้องแถมหนังโป๊
ของผมใช่ไหมพี่
เรียบร้อยครับผมครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะพี่
มีหลายสาขาไง